สวัสดีครับมื้อนี้ก็มารีวิวครับร้านกาแฟคือเก่าครับพี่น้องเนาะ ครับหลังจากไปทำคอนเสิร์ตครับ มีสภาพสองฝั่งโขงมาพี่น้องครับก็บ่ได้ กลับมาหลายมื้อหลายเว้นครับพี่น้องครับก็ว่ามื้อนี้ก็มารีวิวร้านกาแฟเช่นเคยกับพี่น้องครับ หลังจากกลับมุกดาหารมาพี่น้องครับก็รอวันที่พุ่นพี่น้องสิบสี่เนาะสิบสี่พฤศจิกายนพี่น้องครับวันนี้เปิด เปลี่ยนทางการครับเดี๋ยวคุยกับลูกเต่ากันเมื่อเช้าจะคุยกับน้องเต้หรอ จะจะว่ากัน ก็ดีครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟร้านทางเคาน์เตอร์ ครับ เป็นทางฝ้าเพดานพี่น้องครับก็ถือว่าเอาเขาก็มารีวิวให้พี่น้องมึงครับ จังที่สุมือพี่น้องครับ ก็ถือว่า มานั่งมาคุยกับพี่กับน้องครับ กับบรรยากาศพี่น้องครับมื้อนี้มันก็สิมืดโอ้ยตาย ครับ มื้อมันก็สิเอาบุญพี่น้องครับมื้อเนาะอยู่นี่ก็มีงานบุญกฐินประจำปีของวัดครับบ้านป่าสัง ครับอำเภอจตุรวิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับเนี่ยพี่น้องครับวัดกับติดติดกับกับติดกับร้านกาแฟพี่น้องครับอันนี้ก็อยู่หน้าประตูโขงพี่น้องครับ ก็ถือว่าก็สิ เฮ็ดไปพี่น้องเนาะทักทายกันมาพี่น้องครับทักทายกันมา ก็ขอบคุณพี่คุณน้องเป็นอย่างสูงครับที่งานคอนเสิร์ตครับมิตรภาพสองฝั่งโขง ครับ อี พี ที่ผ่านมาครับ อี พี ที่สองเราจะขึ้นที่บ้านนาคำหวยครับพี่น้องจังหวัดมุกดาหารเนาะเป็นกลุ่มปิดไลฟ์สด ผ่านเพจพี่น้องครับเสือบายวันมวลอินเตอร์เทนเมนต์เนาะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องครับ ฝากกับงานการนะครับดอนน้อยพรสวรรค์ครับผู้ใดมีงานมีการอยู่เมืองไทยครับอยากให้ดำน้อยมาแสดงพี่น้องครับก็ติดต่อมาทางผมน้องเต้น้องจงศิลป์เด้อครับพี่น้องครับเอาห้องกันเฮ็ด ครับจากบรรยากาศพี่น้องเป็นหวัดน้ำ เป็นหวัดเป็นปีน้ำครับอากาศเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องครับ ก็ถือว่ากับวันที่สิบสี่พี่น้องครับสิบสี่ครับวันที่เปิดกับร้านกาแฟสิบสี่พฤศจิกาพี่น้องเป็นทางการเนาะกับร้านกาแฟ คั่วหม้อดินครับเสือบายวันม่วนพี่น้องครับเอาเข้ามาทักทายกันคุยกันพี่น้องครับเป็นกำลังใจเด้อ บริษัทกาแฟพี่น้องขายทั้งปีกและส่งพี่น้องครับถุงละสามร้อยสิบคะแนนพี่น้องครับถุงแรกเนาะ ครับครับถุงละสามร้อยสิบคะแนนพี่น้องครับรวมค่าส่งครับ ห้าร้อยกรัมพี่น้องครับเอาผู้ใดสนับสนุนมาพี่น้องนะครับกาแฟครับมองกับโฆษณา กาแฟเราไปด้วยพี่น้องครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องเด้อนี่นะครับเป็น เป็นสินค้าครับของแบรนด์ครับของเจ้าของครับแบรนด์เสือบายวันม่วนพี่น้องครับกาแฟเสือครับก็ถือว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ พี่น้องก็สั่งมาครับเป็นการสนับสนุนครับพี่น้องวันที่สิบสี่พฤศจิกายนพี่น้องครับก็สิเปิดครับเป็นทางการ เนาะครับก็คุย ครับน้องเต้ก็ว่าสิขึ้นมาพี่น้องกับมึงก่อน มางามสิพร้อมบ่พร้อมเปิดบ่ครับเพราะว่าสิจะคุยกับลูกชาย ครับพี่น้องครับสิคุยกับลูกชายลูกสาว ครับพี่น้องก็ถือว่า เบิ่งอีกทีนึงพี่น้องเนาะแต่ผมมาตั้งใจครับว่าสิเปิดสิบสี่นะพี่น้องครับ จะได้มื้อนี้โทรประสานงานลูกชายซะก่อนพี่น้องครับ ครับก็ถือว่าครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องครับทุกท่านเด้อครับที่มาเยี่ยมยาม ครับค่าย เพลงเฮาหลังกาแฟเฮาครับ ของผมพี่น้องครับก็ถือว่า เฮาสิดำเนินการไปแบบใดกับพี่น้องเนาะครับ ก็ขายพี่น้องครับนี่ก็มีอันนี้ถุงน้อยมีได้พี่น้องเด้อถุงเล็กก็มีอันนี้ก็ถุงละ สองร้อยคะแนนพี่น้องครับ สองร้อยคะแนนกับโอ้ถุงละสองร้อยห้าสิบคะแนนบอกถุงพี่น้องครับครับ ถุงละสองร้อยสิบคะแนนพี่น้องครับ ถุงละสองร้อยห้าสิบคะแนนพี่น้องครับร่วมส่งพี่น้องครับเดี๋ยวถุงละครับนี่ก็ถุงน้อยครับนี้สองร้อยห้าสิบกรัมพี่น้องครับ ก็ฝากพี่ฝากน้อง ครับ ในการสนับสนุนครับ แบรนด์สินค้าของเราเนาะพี่น้องครับ แอมบาสเดอร์ก็คือดำดนน้อยพรสวรรค์ครับศิลปินกับสังกัดค่าย เสือบายวันมวลอินเตอร์เทนเมนต์พี่น้องครับก็ที่เอาฝากพี่ฝากน้องครับ มาให้กำลังใจกับกับกับทีมงานกับผมของเขาก็ถือว่าเป็น สินค้าครับของค่ายเพลงเองพี่น้องครับผลิตโดยครับเสือบายวันม่วนอินเตอร์เทนเมนต์ครับผู้แทนจำหน่ายกับกาแฟคั่วหม้อดินครับเสือบายวันมวลพี่น้องครับ กับเป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะ กับสุภาพพี่น้องครับช่วงนี้ก็เป็นบัตรหลังจาก กลับมาจากคอนเสิร์ตมุกดาหารก็ยังครับกำลังจะได้ฟื้นพี่น้องเนาะครับก็นอนในหลายคืน กลับมาปรับอากาศอากาศก็เริ่มเย็นครับช่วงมุกดาหารพี่น้องครับคืนนั้นเลยเริ่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ก็เย็นลงเย็นลงครับพี่น้องครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับงานการ ครับของนำหน่วยพรสวรรค์ครับ เขาก็มาเน้นโปรโมทกับศิลปินของเขาพี่น้องครับอยากให้มีงานมีการครับติดต่อมาพี่น้องครับท่านน้องเต้ทั้งผมน้องบรรจงศิลป์ ครับก็ได้คุยกับพี่กับน้องไม่ใช่ซูมือนะครับครับยังมาสอบพบกับผมกับน้องเต้ ครับหลังจากน้องเต้ครับเปิดเพลงครับไตเต้นไปแล้วครับผมอยากขึ้นมาประมาณครับ ช่วงหลังพี่น้องครับส่วนของผมยังมาแรงครับพี่น้องครับยังมาแรงก็จะขึ้น ครับผู้เดียวครับสมือพอยังมาแรงน้องเต้ที่ภารกิจต้องมาดูแลสนามตะกร้อ ผมก็ต้องขึ้นผู้เดียวครับถือว่าอย่าขาดพี่น้องครับสิมีหน่อยมีหลาย ก็สิขึ้นคือเก่าครับพี่น้องครับมีหน่อยมีหลายก็สิขึ้นคือเก่าก็ฝากพี่ฝากน้องครับฝากพี่ฝากน้อง เด้อพี่น้องครับฝากครับ ฝากพี่ฝากน้องครับสนับสนุนกาแฟเฮา มานำกับสนับสนุนศิลปินมานำกับเฮาก็สิได้เดินหน้าต่อไป อยู่กับพี่กับน้องไปโดนในนามค่ายเสือใบมันมวนอินเทนเมนต์ในนามกาแฟคั่วหม้อดินเสือใบมันม่วนพี่น้องครับกาแฟตาเสือพี่น้องครับ เออเสือใบมันม่วนครับพี่น้องครับนี่ละ ก็ฝากพี่ฝากน้องครับเรื่อยๆครับมื้อนี้ก็สิมีแสงแทรกงานก็ยกกำลังกับ รับ รับไอ้เงินครับบริจาคทำบุญพี่น้องครับบ่สิแม่นเฮ็ดต่อยอดกฐินพี่น้องเนาะกองละเท่าไหร่พี่น้องครับมันก็เดี๋ยว ยังคอยว่ากันครับ ยังคอยมาทักทายคุยกันครับพี่น้องครับก็ถือว่าขอบคุณเป็นอย่างสูงครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับทักทายกับพี่กับน้อง ครับไปเรื่อยก็เฮ็ดคลิปสั้นๆครับพี่น้องครับคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เราก็จะเดินหน้าครับเรื่อยๆครับพี่น้องครับโฆษณากาแฟ โฆษณาครับไอ้ ศิลปินเนาะนะพี่น้องครับศิลปินครับขอโฆษณาศิลปินเราด้วยครับคุยกันไปนำโฆษณาไปนำครับ ประสันผู้ว่าพี่น้องก็สิบ่จากหลายครับพี่น้องครับ กะเบิ่งอีกเที่ยนึงพี่น้องครับอาสิมี ครับ งานของตรงวันเกิดผมวันที่สิบสี่พฤศจิกาแล้วก็ สิมีโดนครับน้องเตี้ยว่าสิจัดให้ปู่กับมึงกับพี่น้องครับว่าความพร้อมมาทำไหนเนาะลองคุยกับลูกมึงก่อนครับเป็นที่ชัดเจนครับพี่น้องครับ ก็ที่ว่าน้องเตี้ยก็อยากจัดให้ปู่พี่น้องครับโอ้ก็ขอบคุณน้องไส้หลายๆครับพี่น้องครับก็สิเดินทางจากกรุงเทพไกลที่พี่น้องครับจากกรุงเทพมา ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าโลครับพี่น้องครับมาถึงนี่เนาะเมื่อบริสิมาแน่พี่น้องครับเมื่อบริสิมาแน่ ก็มาคุยกันทักทายกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ อ๋อ ก็ถือว่าขอบพระคุณ พี่น้องครับ ก็เตรียมกับมึงพี่น้องก็สิเตรียมทักทายกันคุยกันไป จังสี่สุมือเด้อพี่น้องเด้อครับเอาคลิปนี้มาซ้ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ